เทคนิคการตีปลาจิบเบื้องต้น การตีเหยื่อปลอมนั้นสิ่งสำคัญคือหมายดีที่มีปลาเหยื่อเด็ดที่ต้องตานักล่าใต้น้ำและพละกำลังของนักตกปลาในการเดินตะลุยหวดคันเบ็ดซึ่งอาจจะลุยในช่วงเช้าหรือเย็นแต่บางท่านก็ระห่ำเดินลุยทั้งวันซึ่งผลสำเร็จก็อาจเป็นโทรฟี่ตัวสวยหรือไม่ก็แห้วกองโต แต่เหล่านี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหาจุกจิกกวนใจสำหรับคนรักการตกปลาที่แท้ทรู การตีปลาจิบจึงกำเนิดขึ้นมาเพื่อช่วยนักตกปลาลดการหวดหรือตีเหยื่อปลอมให้น้อยลงลดการปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อแขนได้บ้างและการตีปลาจิบนั้นก็มีเปอร์เซ็นต์ในการได้ตัวนักล่าที่มากขึ้นเลยทีเดียว ธรรมชาติของปลานักล่าที่เรานิยมตีปลาจิบก็มักจะขึ้นมาจิบน้ำหรือฮุบอากาศเพื่อหายใจเช่นปลาชะโดปลาช่อนปลากรายเป็นต้น อุปกรณ์ที่ใช้ จริงๆแล้วอุปกรณ์ตกปลาจิบก็อาจเป็นชุดตีเหยื่อปลอมสุดหมานของเราที่ใช้นั่นแหละ จะเป็น spinning หรือ bait casting ก็ตามถนัดแค่เปลี่ยนลักษณะการเข้าตีหรือตามแหล่งหมายชนิดปลาที่เราจะตีด้วย คันเบ็ดคันที่ใช้ควรอยู่ที่หกฟุตหกถึงเจ็ดฟุต weight คันก็ควรอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบเจ็ด ปอนด์ สิบสองถึงยี่สิบ ปอนด์เผื่อเจอชะโดใหญ่ และหากใช้เหยื่อพวกดำน้ำก็จะมีแรงต้านมากคันแข็งก็จะช่วยได้ แต่จะต่างจากนี้ไปก็ได้เช่นกันนะครับเรื่องของคันก็อยู่ที่องค์ประกอบของหมายด้วยว่าผืนน้ำโล่งหรือดงสาหร่ายหมายมีอุปสรรคเยอะไหมขนาดของปลาที่คาดว่ามีในหมายเหยื่อที่ใช้แรงต้านมากน้อยเพียงใด อีกทั้งคุณภาพของคันแต่ละยี่ห้อก็แตกต่างกันไปจึงไม่สามารถระบุตายตัวเป๊ะๆได้ รอกรอกก็ควรให้แมทกับคันจะยี่ห้อไหนแบรนด์ใดก็ได้ spinning bait casting หยดน้ำตามที่เราให้ใจไปได้เลยไม่ขอเสนอยี่ห้อใดๆนะครับเพราะเราคงมียี่ห้อที่รักที่ชอบกันอยู่แล้วส่วนเรื่องรอกของรอกหยดน้ำก็อาจจะคัดเลือกตามแนวทางนี้ รอกห้าจะเป็นรอกรอบต่ำเหมาะกับเหยื่อที่มีน้ำหนักและจำพวกดำลึกรอบหกเป็นรอบรอกที่ใช้ได้ครอบคลุมใช้ได้ทั้งผิวน้ำและดำน้ำ รอบเจ็ดเหมาะกับเหยื่อที่เคลื่อนไหวเร็วๆอย่างเหยื่อจำพวกกบผิวน้ำกบใบพัดเหยื่อ buzzbait เป็นต้น สาย ปัจจุบันสายตีเหยื่อปลอมส่วนมากก็นิยมเป็นสาย พี อี ซึ่งก็มีหลากหลายขนาด เรียงขนาดตามแรงดึง ตั้งแต่ พี อี หนึ่ง ถึง พี อี สิบ ซึ่งที่นิยมใช้ก็จะเป็น พี อี สอง ถึง พี อี สี่ แรงดึงก็จะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปอนด์โดยเฉลี่ย จะต้องดูที่หน้าตัดสาย แรงดึงแต่ละยี่ห้ออีกทีนะครับ แต่ละยี่ห้อแต่ละเบอร์ก็จะมากน้อยต่างกันออกไป เลือกที่รอกของเรารองรับ และสาย พี อี ก็ยังแบ่งเป็นถักสาม ถักสี่ ถักแปด ถักเก้า แต่ที่นิยมในบ้านเราก็เป็นถักสี่กับถักแปด ส่วนมากนักตกปลาจะเลือกถักแปด ด้วยอัตราจมน้ำความเหนียวของสาย และสาย พี อี ถักแปด ยังเป็นสายที่มีเสียงที่เบามาก ดังนั้นเมื่อนักตกปลาเหวี่ยงสายออกไป และสร้าง action เหยื่อในน้ำ แน่นอนว่าปลาจะไม่เกิดความระแวงเท่าสายถักสี่ ก็ศึกษาก่อนเลือกใช้ให้เหมาะสมกับนักตกปลาเองด้วยนะครับ เพราะจะอธิบายโดยละเอียดก็จะยาวไป สายหน้า สายหน้า shock leader สามสิบถึงห้าสิบ ปอนด์ ยาวสักหนึ่งเมตรโดยประมาณ จะยาวกว่านี้ก็ไม่ผิดนะครับ ข้อดีของสายหน้าจะช่วยเวลาที่ตีไปแล้วสายพันกิ่งไม้ สายจะคลายตัวไม่รัดติดแน่นเหมือนใช้ พี อี เพียวๆ ซึ่งเวลาสาย พี อี ติด ยิ่งดึงก็ยิ่งแน่น และสายหน้ายังช่วยป้องกันสายขาด ขณะที่ปลานักล่าฟันคมเข้าฮุบได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งถ้าเป็นสาย พี อี อย่างเดียวจะขาดได้ สายหน้า shock leader จึงมาช่วยแก้ปัญหานี้ เหยื่อ เหยื่อสำหรับตีปลาจิบก็จะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบ คือเหยื่อผิวน้ำกับเหยื่อดำน้ำ หนึ่ง เหยื่อผิวน้ำ เช่น กบใบพัด กบกระโดด ซึ่งเหยื่อเหล่านี้จะใช้ได้ผลดีในหมายที่มีพืชน้ำสาหร่าย และหมายโล่งๆ ส่วน popper pencil buzzbait ก็จะเน้นเป็นเหยื่อผิวน้ำในพื้นที่โล่งๆซะส่วนมาก สอง เหยื่อจมน้ำหรือดำน้ำ ก็จะเป็นพวกเหยื่อดำตื้น ดำลึก ซึ่งขนาดที่ใช้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด เซนติเมตรขึ้นไป ซึ่งสามารถแจ้งแก่ผู้จำหน่ายได้ว่าต้องการเหยื่อสำหรับปลาจิบ รวมไปถึงแบบที่มีเสียงในตัว ก็จะช่วยเร้าอารมณ์ปลาได้เช่นกัน เหยื่อจมน้ำนั้นรวมไปถึง spinnerbait crankbait กระดี่ spoon เป็นต้น ซึ่งเหยื่อเหล่านี้ก็จะใช้ได้ตามหมายที่โล่ง อุปสรรคทั้งบนน้ำและใต้น้ำไม่เยอะเกินไป การใช้เหยื่อก็เลือกใช้ตามความลึกของน้ำด้วย การสังเกตและทำเลปลาขึ้นจิบน้ำ การขึ้นจิบของปลานั้นเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้ว และเราก็ไม่สามารถรู้ตำแหน่งได้ว่ามันจะขึ้นตรงไหน ต้องอาศัยการเสาะหาแหล่งหมายที่เงียบสงบ หากเป็นแหล่งน้ำกว้าง ก็คงต้องใช้เรือพาย เลาะหาจะสะดวกกว่าการเดินเลาะลุยไป ซึ่งแหล่งหมายหรือทำเลที่ปลาขึ้นนั้น ก็ตามแอ่งอ่าว หัวแหลมในเขื่อน ในอ่างเก็บน้ำ ยิ่งมีต้นไม้ ต่อไม้ใต้น้ำ ก็จะมักพบบ่อย รวมถึงตามบริเวณริมสวะ หรือพืชน้ำ ช่องว่างในดงสาหร่าย เหล่านี้ก็เป็นทำเลที่ปลานักล่า มักโผล่ขึ้นมาจิบน้ำหรือหายใจ ซึ่งจะสังเกตได้ชัดเจนเมื่อลมเงียบน้ำนิ่ง ในการขึ้นจิบของปลาแต่ละชนิดนั้น ก็มีความแตกต่างกันออกไป ทั้งการขึ้นฮุบน้ำเสียงดัง การขึ้นจิบแบบนุ่มนวลเห็นชัดเจน การขึ้นจิบแบบฝูง ซึ่งก็แล้วแต่โอกาส แล้วแต่ชนิดปลา แล้วแต่สภาพแวดล้อมรอบด้าน หรือการระแวงภัยของปลา ลักษณะของการขึ้นน้ำของปลานักล่า ปลาชะโด จะขึ้นน้ำเห็นแทบทั้งตัว ม้วนหางลงไป ก็พยายามสังเกตว่าหางตีลงตรงไหน หัวก็จะอยู่ตรงข้าม บางครั้งก็จะเห็นฟองอากาศเม็ดเล็กๆ ที่เขาพ่นออกมาด้วย นักตกปลาควรส่งเหยื่อเลยไปสักหนึ่งเมตร ก็ตามระยะที่ปลาขึ้นด้วย ถ้าตีถึง ถ้าตีไม่ถึงก็ขยับไปให้มันได้ระยะ การขึ้นลักษณะนี้ของปลาจะลงไม่เร็วเท่าไหร่ แต่ถ้าขึ้นฮุบอากาศเสียงดังปั๊บ แบบนั้นจะลงเร็วลงลึกหน่อย ซึ่งเป็นการขึ้นแบบระแวง แบบนี้ก็ต้องส่งเหยื่อเผื่อหน่อย สองถึงสาม เมตร เหยื่อที่ใช้ได้ผลก็มักจะเป็นเหยื่อกบใบพัด บัตเบด กบกระโดด เหยื่อดำตื้นดำลึก ปลาช่อน การขึ้นจิบของปลาช่อน จะตีวงไม่มีหาง เป็นวงขึ้นมาจิบน้ำเฉยๆ ส่วนมากจะขึ้นตามข้างตอ หรือตามพืชลอยน้ำซะเป็นส่วนใหญ่ เหยื่อที่ใช้ก็มักจะเป็น สปินเนอร์เบท ปลักดำตื้นดำลึก ในหมายพื้นที่โล่ง ข้างตอ ข้างพืชน้ำ หรือเหยื่อกบกระโดด ในดงสาหร่าย และพืชน้ำต่างๆ ก็จะตีเลยไปจากวงน้ำสักหนึ่งเมตร ปลากราย การขึ้นน้ำของปลากราย สังเกตได้ง่ายกว่าปลาสองชนิดแรก เนื่องเพราะสีขาวของลำตัวที่กระทบกับแสงแดด ซึ่งก็สามารถให้เราแยกชนิดปลาได้ทันที ยิ่งในแอ่งอ่าวที่ลมสงบ ปลากรายจะขึ้นแบบนิ่มนวล เห็นจุดชัดเจน คงเนื่องเพราะไม่มีสิ่งเร้ากระตุ้นให้ระแวง เหยื่อที่ใช้กับปลากรายส่วนมาก จะเป็นเหยื่อจมน้ำ ทั้งดำตื้นดำลึก เพราะธรรมชาติปลากราย มักไล่ฮุบลูกปลาที่รวมฝูงกันใต้ผิวน้ำอยู่แล้ว เหยื่อพวกปลาปลอมแบบดำน้ำทั้งหลาย จึงเหมาะสมกับปลาชนิดนี้ การคาดคะเนทิศทางของปลาและการตีเหยื่อดัก เมื่อเวลาปลาขึ้นจิบน้ำ การสังเกตว่าปลาจะหันหัวไปทางไหนนั้น จะใช้แค่ช่วงเวลาสั้นๆ บางครั้งก็อาจแทบดูไม่ทัน เมื่อปลาขึ้นจิบน้ำโดยการโผล่หัวขึ้นมา เอาปากฮุบอากาศ แล้วจะวาดหัวม้วนหางขึ้นไปตบน้ำ หากเราเห็นหางชัดเจน ก็จะช่วยให้ตัดสินใจ ตีไปทิศตรงข้ามของหางได้ง่าย ซึ่งก็คือทางด้านหัวที่พุ่งไป ก็ให้ตีดักหน้าไว้ แต่ถ้ามองไม่ทันให้นักตกปลาสังเกตแรงกระเพื่อมของน้ำจากหางของปลา ซึ่งจะสร้างคลื่นน้ำมากกว่าบริเวณอื่นๆ ภายในรอบวง หรือบางทีก็จะขึ้นให้เห็นเป็นน้ำวน ซึ่งหากเรามองเห็นได้ชัดขนาดนี้ ก็สามารถตีเหยื่อไปฝั่งตรงข้ามคลื่นน้ำนั้น ซึ่งนั่นก็คือทิศทางของหัวปลาพุ่งไป บางครั้งเราจะเห็นฟองอากาศที่พ่นออกมาด้วย ก็จะยิ่งช่วยชี้ตำแหน่งให้ชัดเจน นักตกปลาควรตีเลยไประยะประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตร จากจุดของคลื่นหาง ระยะก็แล้วแต่เหยื่อที่ใช้ด้วย เพราะเหยื่อกบใบพัด buzzbait เมื่อตกน้ำก็อาจต้องรอระยะในการสร้าง action ส่วนเหยื่อดำน้ำ เมื่อตีไปก็รีบกรอ เพื่อให้มุดลงสู่ระยะการดำของเขา แล้วลากมาช้าๆ ให้เหยื่อสาย action ยั่วยวน ซึ่งหลายๆ ครั้งที่ปลามักจะช้าตอนนี้ กระบวนการระหว่างการขึ้นจิบของปลา และการตัดสินใจตีนั้น ใช้ช่วงเวลาเพียงชั่วแวบเดียวเท่านั้น นักตกปลาจึงต้องใช้สมาธิและสายตา มองหาวงน้ำที่ปลาขึ้นมาจิบ ความเร็วและความแม่นจึงเป็นตัวแปรสำคัญของการตกวิธีนี้ด้วย ซึ่งการตกวิธีนี้ถือเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรตายตัว ไม่มีถูกหรือผิด มีแค่รู้กับไม่รู้แล้วลุยทดลองทดสอบ เทคนิคแนวทางที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั้น ไม่ได้เป็นตำราชั้นดี หรือความรู้ชั้นยอด เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้น ที่ปูทางให้นักตกปลามือใหม่ เอาไปปฏิบัติสานต่อ รวมทั้งควรศึกษาหาข้อมูลจากนักตกปลาหลายๆท่าน จากเว็บตกปลาต่างๆ หรือในช่อง YouTube ก็จะได้ข้อมูลเทคนิคจากหลายๆท่าน เอามารวมกัน ก็เหมือนได้คัมภีร์ตกปลาที่ยอดเยี่ยมมาไว้กับตัว ขอให้พบเจอโทฟี่ที่ประทับใจ ผิดพลาดสิ่งใดไป ขออภัยด้วยครับ